และแชมป์ MasterChef of the บ้านทรายทองก็ได้แก่
ชายกลางอ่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 าง
ชายกลางชายกลาง
ตื่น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 
ไปไปทำอาหารกันใหญ่และชายกลางวันนี้พวกเราก็จะขอเสนอเมนู
หญิง ข้าวขาหมู
เรียนเชิญชายกลางมาใส่ผ้ากันเปื้อนประจำตำแหน่งได้เลยจ้า ส่วนชายเล็กน้องก็จะมาช่วยก่อไฟใส่เตาถ่าน เพราะวันนี้เราจะตุ๋นขาหมูใส่เตาถ่านแทนเตาแก๊สค่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะ คือเราจะทำเยอะใส่หม้อใหญ่มากถ้าเอาไปตั้งบนเตาแก๊สก็กลัวว่าเตาแก๊สจะพัง เพราะว่าชายกลางซื้อขาหมูมาทั้งหมดสี่ขาใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ก็แค่สี่ขาเบาๆเอามาทำกินเอง กินกันให้ท้องแตกตุยไปเลย จะได้สะใจ ซื้อเขามันได้หน่อย เริ่มจากนำขาหมูมาจี่บนเตาแก๊สแบบนี้ จี่ให้ออกไม่ไหม้ดำๆพอประมาณ ไม่ต้องดำมากนะคะตามนี้ แล้วก็จึงนำมาล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็ขัดเอาตรงที่มันไม่ไหม้ดำๆออกให้หมด พอขัดออกแล้ว หนังหมูก็จะตึงเปรี้ยเต่งตึงสีสันน่ารับประทานประมาณนี้ แต่ก็ยังทานไม่ได้นะ เพราะว่ายังทำไม่เสร็จ ต่อไปเราก็จะมาตำเครื่องสามเกลอ โดยใช้กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำ ใช้กระเทียมจีนสองหัวใหญ่ ปอกเปลือกออกแล้วก็นำไปใส่ในครกได้ ตามด้วยรากผักชีใส่เยอะๆก็ยิ่งดี แล้วก็พริกไทยดำหนึ่งซอง เสร็จแล้วก็ตำเครื่องทั้งสามอย่างให้แหลกละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ และแน่นอนว่าพี่หญิงใหญ่ก็จะคอยเดินแบบเป็นกำลังใจให้ชายกลางอยู่ใกล้ๆเสมอ ชายกลางบอก ตอนนี้จะต้องเอาน้ำใส่หม้อแล้วก็เอาไปตั้งไฟรอไว้ให้น้ำเดือด จากนั้นเราก็จะเอาน้ำตาลทรายแดงมาเคี่ยวในกระทะให้เป็นคาราเมล ระหว่างเคี่ยวน้ำตาลเราก็จะมาผัดสามเกลอไปด้วย ผัดไปพร้อมกับอุ้งเท้าน้องหมูหรือว่าคากิไปเลยเว้ยก็จะเคี่ยวน้ำตาลส่วนชายกลางก็จะผัดสามเกลอช่วยกันคนละไม้คนละมือหญิงใหญ่และชายกลาง ส่วนชายเล็กรอกินพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ ใส่สามเกลอลงไปในกระทะตามด้วยอบเชยไม้ อบเชยผง แล้วก็ผงพะโล้ใส่ให้หมดซองไปเลย จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันกับคากิจนกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน ส่วนน้ำตาลทรายแดงพอเคี่ยวมาสักพักน้องก็จะเริ่มกลายเป็นคาราเมลแล้ว เราก็จะนำคาราเมลมาตักใส่ลงไปในหม้อ ในขณะที่น้ำมันเดือดจัดแบบนี้ โอ้โห คาราเมลแข็งเลยอะแต่พอคนคนคนมันก็จะละลายเข้ากับน้ำไปเอง แล้วก็คากิ แล้วก็เครื่องที่ผัดเอาไว้มาใส่ตามลงไป เอาน้ำร้อนมาราดล้างกระทะด้วย เครื่องจะได้ลงไปให้หมด และตามด้วยพระเอกของเราก็คือขาหมูอีกสี่ขาแบบจุกๆ ใส่ลงไปเลย โอ้โห ให้ทายกินได้กี่มื้อ แล้วก็ใช้ทัพพีเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยขาหมูให้ลงไปในน้ำให้หมดทุกขา แล้วก็ปิดฝาหม้อได้ ผสมน้ำซอสปรุงรสด้วยแม็กกี้สามทัพพีซีอิ๊วขาวสามทัพพีซีอิ๊วดำหนึ่งทัพพี ซอสหอยนางรมหนึ่งทัพพี รสดีหนึ่งทัพพี เกลือสองช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปเทใส่ในหม้อให้หมดทีเนี้ยก็ตุ๋นยาวๆไปเลยอ๋อถ้ามีขิงก็เอามาหั่นให้เป็นแว่นๆ แล้วก็เอามาใส่ลงไปด้วย มันจะได้แซ่บยิ่งขึ้น จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำจิ้มรสเด็ด โดยมีส่วนผสมห้าอย่างตามนี้ เราจะใช้พริกจินดาสดสีแดงมาทำสีจะได้สวยๆ เราใช้พริกจำนวนเท่านี้ต่อปริมาณน้ำส้มสายชูหนึ่งขวด เพราะว่าบ้านเราชอบกินน้ำจิ้มเยอะๆค่ะ พอตำน้ำพริกจนละเอียดดีแล้ว ก็ใส่กระเทียมลงไปตำต่อให้ละเอียดเช่นกัน ใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ตำต่อจนน้ำตาลละลาย บีบน้ำส้มสายชูลงไปในครกได้เลย แต่เนื่องจากครกหินมันแอบเล็กก็เลยบีบน้ำส้มสายชูลงไปไม่หมดเราก็เลยต้องตักเอามาใส่หม้อแบบนี้เพื่อจะได้ปรุงสะดวกสะดวกใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือกับน้ำตาลสามารถใส่เพิ่มลงไปตามความชอบได้เลยนะคะต้องปรุงให้ออกหวานหน่อยมันถึงจะแซ่บชายกลางบอกชายเล็กให้ย้ายเตามาวางตรงนี้จะดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นลมมันแรงใส่ถ่านลงไปเพิ่มด้วยคือกว่าจะเปื่อยก็ใส่ถ่านวนไปหลายรอบมากเลยค่ะมันเหนื่อยตรงนี้คือเราไม่ต้มเตาแก๊สนะคะเพราะว่ามันหม้อใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมากถ้าเอาไปตั้งที่เตาแก๊สก็กลัวว่าเตาแก๊สมันจะพังเราเริ่มตุ๋นตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงตุ๋นสองชั่วโมงก่อนซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มเปื่อยแล้วแต่กล้วยก็อยากใส่ไข่ต้มลงไปด้วยก็เลยต้มมาใส่สักสิบฟองแล้วก็ตุ๋นต่ออีกหนึ่งชั่วโมงรวมเป็นสามชั่วโมงเราก็จะได้ขาหมูตุ๋นหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้เตรียมคะน้าโดยการปอกก้านที่แข็งๆออกเพื่อนำมาลวกกับน้ำร้อนโดยลวกไม่ต้องนานลวกแค่พอให้คะน้าสุกก็เอาขึ้นมาแช่ในน้ำเย็นคะน้าจะได้กรอบๆหรือจะแช่ในน้ำธรรมดาแบบพวกเราก็ได้ง่ายๆไม่ต้องซีเรียสถ้าจะกินให้แซ่บตามแบบร้านค้าก็ต้องมีผักกาดดองเอามาหั่นซอยแบบนี้ด้วยมันถึงจะได้ครบสูตรและสำหรับการรับประทานข้าวขาหมูในมื้อนี้เราก็จะใช้หนึ่งขาหมูและสองคากิสำหรับห้าคนโดยจะสับขาหมูและคากิลงไปในจานใหญ่สองจานแบบนี้ตามด้วยผักเครื่องเคียงด้วยไม่ได้ทำเป็นจานใครจานมันเหมือนไปกินที่ร้านนะแย่งกันตักกินมันจะได้อรรถรสและความแซ่บมากกว่าและแน่นอนว่าเราก็ไม่ลืมที่จะเอาใส่กล่องแล้วก็เอาไปฝากญาติๆของพวกเราด้วยเยี่ยมจริงๆชายกลางจากนั้นเราก็จะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่มานั่งประจำที่เพื่อรอรับความแซ่บจากเมนูในวันนี้ค่ะชายกลางเอาขาหมูมาเสิร์ฟได้เดี๋ยวพี่หญิงใหญ่จะเป็นคนตักข้าวสวยให้ทุกคนเองก็อย่างที่เห็นว่าบานาน่าตักข้าวพูนจานทุกจานเลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกินไม่หมดนะคะทุกคนน่ะเบิ้ลข้าวกันหมดเลยโดยเฉพาะคุณแม่ที่บอกตลอดว่าตักให้แม่นิดเดียวนะแม่จะลดหุ่นแต่สุดท้ายคุณแม่ก็เบิ้ลก่อนเพื่อนเลยค่ะ <laughs> เมนูข้าวขาหมูและข้าวมันไก่ถือว่าเป็นเมนูประจำบ้านของพวกเราเลยก็ว่าได้สวดทรงองค์เอวของพวกเราถึงได้มาไกลกันสักขนาดนี้และเมนูต่างๆก็ล้วนรังสรรค์มาจากฝีมือของชายกลางทั้งนั้นคือน้องน่ะมีใจรักในการทำอาหารมาตั้งแต่สิบขวบเมนูแรกที่น้องทำก็คือผัดถั่วงอกและก็ตามมาด้วยเมนูอื่นๆจากนั้นพอเรียนจบน้องก็ได้มีโอกาสไปทำงานเป็นผู้ช่วยเชฟที่โรงแรมที่พัทยาถึงสองโรงแรมแถมตอนเป็นทหารน้องก็ยังได้เข้ากรมพลาธิการทหารเรือที่เป็นฝ่ายบริการและการจัดเลี้ยงก็แน่นอนว่าคือเรื่องอาหารการกินถึงแม้ตอนนี้น้องจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านรถยนต์แต่น้องก็ยังมีใจรักในการทำอาหารเหมือนเดิมเลยค่ะมีคอมเมนต์บอกว่าให้ส่งชายกลางไปสมัครรายการมาสเตอร์เชฟก็น่าลองนะคะแต่มันสมัครยังไงอะใครรู้บ้างเผื่อว่าพี่หญิงใหญ่จะส่งชายกลางไปลองหาประสบการณ์กับเขาสักหน่อยเพราะว่าอาหารทุกอย่างที่ชายกลางทำมันอร่อยจริงๆจะว่าอวยก็อวยแหละก็ดูสิคะขาหมูเนื้อเด้งดึงมากบานาน่ามีความสุขแสงออกปากทุกครั้งที่ได้กินอาหารฝีมือชายกลางเมื่อก่อนตอนอยู่ไทยนะกล้วยแทบไม่เคยจะทำอาหารกินเองเลยค่ะเอาจริงๆนะกล้วยนะก็ได้มาฝึกการทำอาหารแบบจริงจังก็ตอนอยู่ตุรกีนั่นแหละค่ะซึ่งการทำอาหารแบบมั่นหน้าของกล้วยมันก็ขัดหูขัดตาชายกลางซะเหลือเกินกล้วยกลับมาไทยครั้งนี้ก็ได้เรียนรู้การทำอาหารจากชายกลางเยอะมากเลย เมื่อก่อนนะรอน้องทำให้กินอย่างเดียวพี่สาวแบบใดถามใจเธอดู
เป็น
ให้แต่น้องทำอาหารให้กินรอติดตามเมนูต่อไปว่าเราจะมาทำเมนูอะไรกันต่อเพราะบานาน่าใกล้จะกลับตุรกีแล้วค่ะชายกลางก็เลยจะทำเมนูที่บานาน่าต้องการจะกินมากที่สุดเท่านั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครอบครัวของเราก็ต้องขอตัวลาไปกินข้าวขาหมูกันก่อนนะคะ
รอ ต่อ ค่ะ เจอ นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยล่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊าย